สวัสดีค่ะ Sweet Tarot นะคะ วันนี้เพลินก็ไม่ได้มารีวิวสำรับอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่อยากจะมาแชร์วิธี shuffle ไพ่หรือว่าสับไพ่นะคะ ก็ไม่รู้เพื่อนๆเป็นกันไหมนะคะ แต่ว่า เพลินก็จะมีปัญหานะคะในการ สับไพ่ เพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าสับสับสับไปถึงสับนานเท่าไหร่บางทีก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยัง กองเรียงกันอยู่ดี หมายถึงตัวลำดับไพ่นะคะ อยากจะให้มันคละกันปนกันให้มากที่สุด แล้วก็ สะดวกด้วยที่สุดนะคะ ส่วนตัวพบว่าการสับไปเรื่อยๆเขาก็ก็ยัง ก็ยังใช้เวลาอยู่ดีนะคะ ยังยังลำดับมันก็ยังปนอยู่ดี ก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีที่ตัวเองลองใช้นะคะ อย่างวันนี้ก็ใช้สำรับนี้นะคะ Northern Animal Tarot นะคะ เพราะว่าเพิ่งถ่ายทำรีวิวไปนะคะ ก็เพิ่งได้มายังไม่ได้ลองใช้นะคะ เพราะเมื่อกี้แกะทำรีวิวปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวจะเอาไปใช้แล้วเดี๋ยวจะเริ่มสับละไหนๆก็เลยลองมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะในการ ชัฟเฟิลไพ่นะคะ ก็อาจจะถูกหรือไม่ถูกตามหลักการยังไงก็ขออภัยนะคะ อย่าดราม่านะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ที่เพลินชอบใช้นะคะ เพราะว่าสับไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ตอบโจทย์เนาะอ่ะก็ เริ่มจากเราจะแบ่งเป็น Major Arcana กับ Minor ก่อนนะคะ Major ก็แยกออกมาแบบนี้นะคะ ยี่สิบสอง ใบเนาะ ส่วน Minor ก็จะแบ่งออกมาเลยค่ะ แบ่งเป็นสูตรออกมาเลยนะคะ เริ่มจากนี่ค่ะ Wands นะคะ Cups นะ แล้วก็ Swords แล้วก็ Pentacles นะคะ ทีนี้สำรับนี้นะคะ Northern Animal Tarot เขามีใบพิเศษมาให้ด้วยกี่ใบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านะคะ เพิ่นก็แยกไว้ต่างหากนะคะ เดี๋ยวค่อยสับรวมอีกที แล้วเขาก็มีใบพิเศษนี่ใบ สเปรดแล้วก็จะแยกออกมาก่อนนะคะ ก็เราก็แยกใบ พิเศษแยกการ์ดออกมาต่างๆ เหลือแต่ตัวไพ่ที่เราจะใช้ทำนายจริงๆนะคะ อ่ะทีนี้ก็แยกอย่างนี้ เนาะ อ่ะเราก็เริ่มจาก Major นะคะ ก็จะเริ่มสับก่อนนะคะ เท่าที่เรารู้สึกว่า เราพอใจนะคะ ปึ๊บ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  นะคะ ดูซิเรียงกันอยู่ไหม นี่ไหมก็ยังเรียงกันอยู่นะคะ เนี่ย อ่ะ ต่อไปนะคะลองซอสนะคะปึ๊บปึ๊บ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด นะคะ โอเค ถ้าสับไพ่อาจจะไม่ค่อยคล่องสวยนะคะ เป็นคนมืออ่อนนะคะ ซุ่มซ่ามนิดนึง อ่ะ มาดูนี่ อ่ะ ทีนี้นะคะ อ่ะ แต่เราก็ได้กล่องที่ shuffle แล้วมันก็ยังเรียงกันอยู่บ้างนะคะ มีเรียงบ้างไม่เรียงบ้างนะคะ ก็ ตัดนะคะ ปึ๊บ นี่ อ่ะ อย่างน้อยก็อ่ะนิดนึงนะคะ กองนี้ก็ตัดตัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัด นะคะ ตัด อ่ะ ปึ๊บ อ่ะนี่เลยละกันนะคะ ทีนี้อ่ะมาหงายก่อนสิ นี่ก็ยังขนาด สับแล้วนะคะ Ace of Pentacles ก็ยังขึ้นมาอันดับแรก ทีนี้ เพิ่นก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ Major นะคะ ก็จะแยก Major เป็นสามกอง อ่ะ แล้วเอาพวก Minor ขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้ อาจจะคว่ำหรือไม่คว่ำก็ได้นะคะ แล้วแต่อารมณ์นะคะ อ่ะ ไม่คว่ำก็ได้นะคะ ก็นี่ค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะ หรือตามอารมณ์เลยค่ะ ปึ๊บ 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 สลับกันนะก็เอา Major Minor มา มา มาเอา Minor ค่ะ มาปนในกอง Major นะคะ ทีละส่วน ทีละส่วน อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะคะ อ่ะ แล้วทีนี้ ก็จะได้เป็น Major ที่มีปนๆแล้วใช่ไหมคะ ก็สับเป็นระยะนะคะ อ่า สับ อันนี้คือสับ Major ที่ปน Minor มาแล้วนะคะ อ่า นะคะ อ่า ต่อค่ะ ปึ๊บ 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 แล้วก็ปนกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มี pattern นะคะ แล้วแต่อารมณ์ นะคะ อ่ะ แล้วอ่ะ เรามาลองรวมอันนี้ยังไม่หมดนะคะ เราก็มาสับก่อน โอ้ โทษค่ะ อืม แยกเป็นสามกองอีกนะคะ อ่ะ แอบดูซิ อ่า มันก็จะโถนี้ก็สาม สาม สี่ โอเค นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอแบ่งอีกที ปึ๊บ โอเค มาต่อนะคะ นี่ อืมอืมอืมนี่ เดี๋ยวจะเติบ เติบ เติบ ก็นี้คือตามอารมณ์เลยนะคะ เรียงมั่วซั่วเลยนะคะ อันนี้ก็มา shuffle นิดนึง อืม อืม <laughs> เนี่ยค่ะ อ้าว จะหมดแล้ว อืม โอเคเนี่ยค่ะ หมดแล้วนะคะ ก็สับของตรงนี้ ปึ๊บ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  แอบดูสิ ห้าถ้วย สองดาบ โอเค สิบไม้เท้า ห้าเนี่ยก็จะมีความ ปนนะคะ นี่หกก็อาจจะแอบ ไม่ปนนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็นิดนึงเนาะ อ่ะ โอเค แล้วเราก็มาสับนี่อีกนะคะ โอเค สับนี่ โอเคนะคะ แบ่งกองอีกนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค นะคะ ชวบนะคะ นี่ เอามุมกล้องนะคะ ไม่ถึงนะคะ sorry อ่ะ มาดูสิ โอเค นี่ลองดูซิว่าเราจะจับได้ใบไหนบ้าง ห้าไม้เท้านะคะ The Star Queen of Cups นะคะ ก็ สำหรับนี้นะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ ก็เผื่อ ใครอาจจะลืมฟังนะคะ เป็น Northern Animal Tarot ค่ะ สวยดีนะคะ มาดู สิบ อันนี้ King อันนี้เจ็ด มันก็จะมีความแบบ ปนๆนิดนึง อืม Lover กับ Chariot ก็ยังใกล้กันอยู่ดีนะคะ อ่า เราก็จะแบบแอบเช็คนิดนึง The Fool แปดถ้วย แปดเหรียญ โอ้ แปด แปด มาอยู่ด้วยกันนะคะ Page of Wands อ่า มาดู Death Hierophant อ๋อ Hierophant มีสองอันนะคะ อุยตาย ตอนรีวิว ไม่เห็นนะคะ อุยตายแล้วนะคะ โอเค โอเค อ่ะ เรามาดูว่ามันสี่เหรียญอันนี้ King of Swords โอเค ก็มีความคละแล้วนะคะ เอานี่ High Priest กับ Empress อยู่ติดกันเห็นไหมคะ มันก็ยังแบบ ปนอยู่ดีนะคะ มันก็เออลำดับมันก็ยังไม่ปนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ถือว่าคละพอสมควรแล้วล่ะเนาะ ก็มาแชร์นะคะว่า เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือว่าทุกคนอาจจะทำกันอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เนาะ เพราะว่าเคยเห็นบางคนเขาแบบเอามารวมกันแล้วก็สับเลยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์บ้างส่วน ไพ่พิเศษนะคะ ก็ เดี๋ยวก็จะเอาแทรกๆในกองอีกทีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ shuffle แล้วก็แทรกไปนะคะ มีเยอะด้วยเนาะ ก็โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ น่าจะพอเป็นประโยชน์นะคะ ก็ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือว่ากด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอมือใหม่หัดรีวิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ